เนี่ยแบบนี้เลยนะ มันก็จะให้ความ flexible ปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More หลายๆ คนน่าจะได้เห็น product ตัวนี้กันไปแล้วนะครับผม Nanoleaf Canvas เนี่ย สามารถใช้ได้กับ Apple HomeKit Alexa หรือว่า Google Assistant ก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันได้รับรางวัล Design Award ด้วยใช่ไหม แต่วันนี้ผมลอกออกมาแล้วจะมาแปะตรงนี้นะครับผมเนี่ยสามเหลี่ยมมุมบนตรงนี้เลยนะครับ แต่มันก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ เป็น extension หรือว่าข้อต่อระหว่างไฟต่อไฟเนี่ยที่เป็นแบบข้องอนะสำหรับใครที่อยากดูวิธีการติดตั้ง setup ตั้งแต่แกะกล่องเลยอันนี้ผมเคยทำเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาให้ตรงนี้เลยนะครับโอเคเรามาติดตั้งแบบตรงมุมกันเลยดีกว่าเนี่ยผมจินตนาการเอาไว้เป็นแบบนี้นี่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมมาลองดูกันเลยดีกว่านะผมว่าจะสำเร็จหรือเปล่าไปปรับมุมกล้องเรียบร้อยยังไม่ได้ดู product เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มันเชื่อมต่อแผ่นต่อแผ่นนะครับนี่แบบนี้เลยเหมือนอันเก่าแต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถงอได้ชึบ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 เนี่ยแบบนี้เลยนะมันก็จะให้ความ
Okay.
flexible แล้วก็สามารถติดตรงมุมได้นะครับผมซองนึงเนี่ยเขาก็ให้มา9อันนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยเลยแต่ว่าเนี่ยมันติดนิดนึงนะครับมันมีเว้นช่องไฟหน่อยนึงถ้าเกิดว่า parallel กันหมดแล้วก็ชิดขอบทุกอันเนี่ยจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมไป ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเปิดปิดโดยการทัชหรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้นะปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นไงเราก็ยังสามารถเล่นตามเพลงแล้วก็มีฟังก์ชัน shuffle แล้วก็ควบคุมในแอปได้อีกเยอะมากแล้วเดี๋ยวมันจะมีสายไฟโยงลงมาตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาตัวล่างเอามาเก็บแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่มีสายไฟโชคดีที่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงมุมพอดีเลยเวลาเก็บเนี่ยมันก็จะได้ไม่รกมากโอเค
Okay.
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Nanoleaf Canvas นะครับอันนี้ก็สามารถควบคุมในแอปได้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้หรือว่าตัวข้อต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย